อ่ามันบ่ทันตาย
นี่อาหารการกินของวันนี้นะคะ ได้แล้ว นี่ได้แล้วค่ะ
แม่นำบ่
นี่
อย่ารถกันอืมตัวแม่ตัวนี้
นี่ เออ ปลาปลาตัวแม่บ่
ปลาแม่ อืม
ตัวนี้ตัวแม่บ่ รู้ได้จั่งใดว่าเป็นตัวแม่
กันแล้วมันอ้วนสันๆตัวแม่
บ่ไสเบิ่ง
การปลาคอ
ไสเบิ่งมันมีตรงไหนที่บ่งบอกว่ามันเป็นตัวเมีย
มันสั่นมันสั่น
ปลาถุงมันก็งาม
ปลา ปลาค่อต้น ตัวแม่มันสิสั้นบ่
เอาถุงมาให้ตังให้หลานกิน
อ๋อ ตัวแม่นี่มันสิสั้นนะอุ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวบันเขาไปให้น้าปูมาแวแม่ให้นะเพิ่นถ้าแล้วมันสับมาให้เพิ่นเนี่ย
พี่น้องเบิ่งปลา ว้าย ตกออกไปแล้ว
เออเอาไปให้น้าปูนั่นแหละ
สูบ สูบสาเด้อพี่น้องเด้อ ได้ ได้ปลาใหญ่นี่ สูบสา เอาแล้ว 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 เอื้อยเอื้อยเอื้อย
มันดีเนี่ยเอาเพลงมาไปอย่าซูนมัน
เออ บ่อยาก ไปซูนเพิ่นบ่ได้
ใส่โอ่งไว้
เนี่ยตัวเขาตัวไหนมาให้ก็ดีแล้วล่ะไว้ถ้าปน
อืม
ตัวใหญ่มันก็ต้มกิน
ตัว ตัวใหญ่นะคะ ต้ม โอ้ย อีพ่ออีแม่ข้อยเป็นตาแซ่บแท้ แกงกะทิใส่วุ้นเส้น
แม่น
แซ่บแรงมื้อนั้น มื้อทำบุญน่ะ
อืม
เอา เอาไปแกงกะทิวุ้นเส้น อร่อยมากๆเลย ตัวน้อยน้อยเอาไปป่นปลาค่อเด้อเอื้อย
อืม
ป่นปลาค่อ
แม่น
ป่นเฮ็ดป่นปลาค่อขาย
อืมสิได้ยังไง
สิจองก่อน
บ่มีรถขี่ปั่น
<laughs>
รถขี่บ่มีป่ะ
รถก็บ่มีก็บ่ยาก
เออ
อืม
มาจากสิโพดขายอยู่เฮือน
แม่น ไม่ เขารู้แค่นั้นล่ะหมดแล้ว เขาจองไว้บ่ทันได้ไปขายซ้ำหมด
อืม
ครูอู๊ดจองไว้สองถุง
ให้ไอ้ให้ตำบักพริกให้อยู่นี่พ่อยก
เออ เออ แม่น
สิส่งไปให้ลูกเพิ่น
ค่ะ อันนี้ก็คือกับข้าวบ้านเราเด้อพี่น้อง
โทรศัพท์ให้ไว้
เจ้า
กับข้าวปลางามงามนี่
เสียงดังทางใน
กับข้าวปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่
มันจะว่าของไผ
ปลาค่อใหญ่แกงใส่หยังเกาะ ปลาค่อใหญ่แกงใส่ไข่มดแดงติ
เรื่องกับมีหมูแดงมันก็แม่นแล้ว
แกงปลาค่อใหญ่แกงใส่ไข่มดแดง ปลาค่อใหญ่แกงใส่มดแดง ต้มส้มใส่มดแดงแซ่บคัก นี่เด้อ นี่เด้อ นี่เด้อพี่น้อง